Enemy spotted! Hits! Enemy spotted!
Double kill.
Enemy spotted! Enemy spotted!
Mega kill! Loadout here.
Enemy spotted!
Heading to the target.
โอเคเพื่อน mark แล้วเพื่อน mark แล้วเราจะไม่ตามใครเว้ยแต่เราไปก่อนเลยเฮีย โทษทีเพื่อนขอลงก่อนเด้อปืนได้ปืนก่อนเช็คก่อนนะ บอกก่อนเลย ไม่มีตัวมาลงด้วยครับเฮ้ยชิบหายแล้วกลัวกลัวกลัวกูเอาปืนก่อนแล้วอุ้ยแม่งลงหน้ากู เอ้ยไม่จริงอ้าวไม่เก็บปืนอย่างนี้ ไม่เก็บปืนเหรอมึง ไม่เก็บปืนเหรอ ได้ของดีมาจากไฟคว้าพวกมึงอะมานี่ดิ ปืนพกกากๆอย่าแหลมอย่าแหลม เอามีปืนอีกโอ้โหเข้าข้างกูจริงโชคนี่ ไปไปไปโดดใหม่ไปพวกมึงอะ ติดปืนก่อนมันก็อย่างนี้แหละน้องเอ้ยทำใจเถอะ จริงๆบอกไอ้คนได้ปืนมันโหดเนี่ยยิงไม่เลี้ยงอะ เอาง่ายคือตึงอ่ะคนได้ปืนก่อนมันตึงอ่ะ นี่เข้าข้างตัวเองจริงเลยกู ไหนไหนมีอีกไหมมีอีกไหมเชิญเองเอามาโดดมาละจ้า มาดิมายืนวัดไปเด้ยืนวัดไปเด้ไปไปไปโดดมาใหม่ไป ไหนใครอีกใครแหลมใครแหลม หมดแล้วเหรอ โอ้โหนาทีเดียวสามตัวนะอืม เฮ้ย ทำอะไรวะเนี่ย ไม่มีตัวมา ตั้งโล่อย่างนี้ อี จะยิงกูจะยิงพี่เหรอน้อง พี่มีโล่นะเออ นี่แหละตัวโกง <laughs> พวกวิ่งมาอย่างเท่กะเอากะแขนแขน เจอโล่ไปทีเออเฮ้ย มันนี่เสียงตัว คนยิงกันมีคนยิงกัน เราเองเพื่อนเราเองเราเอง ยิงกันอยู่แล้วทำอะไรกันจ๊ะ ล้มไปดิเอาวิ่งหนีวิ่งหนี ไปไหนล่ะพ่อหนุ่ม สายยกวง ไปไปไปโดดมันใหม่อีกรอบไปไป ไหนวะ ไปไปไปรอครูดาวไป โทษทีไปตึงไปหน่อย ไหนดูซิมีอะไร เฮ้ย เอ็ม สี่ สวย ลุย เฮ้ย เอ้ย มันเล่นดีเผลอไปจริงเราไม่ได้ โหมันเห็นตั้งแต่เราเก็บของแล้วแม่งเล่นทีเผลอกากากาก แอดออฟ ขอปืนดีหน่อยสิ เราต้องเล่นแจ็คซิกบ้างไม่ได้เล่นนานแล้ว ใช่ป่ะมันชื่อปืนมันชื่อนี้ป่ะ อ้าว ลงอย่างนี้ก็เปิดหัวดีครับโอ้โห อันนี้ทรงอะไรนี่แค้นแบบกะลงมาเก็บปืนแล้วยิงเลย โถ่เอ้ยน้องพี่ไม่ใช่ไก่เนอะ ลงมากะยิงกันงี้เลยมันก็ไม่ใช่เออ คนเรา และเรามันก็ตึงด้วยสิเออไม่ไหว ได้ทีแล้วเอาใหญ่ หมายถึงเข้าเหรอเราเนี่ย มันมี เอ็ม สี่ สีม่วงด้วย โอ้ยได้ยินเสียงเท้ามันไปแล้ว อีธานหรือเปล่า จ๊ะเอ๋ อ้าว อ้าว what what มันไปไหนแล้ว โหมันไปโคตรไวอ่ะ งงเลยทีนี้ เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัวข้างใน มันไปแล้ว มันขึ้นไปแล้วเพื่อน เอม่ามัน
Reloading.
ใจเคี้ยป้อมปืนกากากมันกลัวอะไรวะ เอาไปไหนแล้ว ในบ้าน เฮ้ย ใครมันยิงวะ โอ้โหคนวิ่งได้ตั้งนาน โถ่เอ้ยเพื่อนไม่รู้งานเลยว่ะ มันจะสุดแล้วเรามันจะสุดแล้วแต่แค่เจ็ดตัวเท่านั้นแหละตรงเนี้ยกูว่า ไม่เด้มันต้องมีอีกดีวะ เราจะมาหยุดแค่นี้ไม่ได้ เก่งเราต้องเก่งให้สุดทางครับ ใช่ไหมคุณโด ก็นึกบอกใช่ครับนี่แบบไง
Get in the safe zone.
เพื่อนยิงใครอ่ะเราอยากยิงจังเลย สีม่วงตายแปลว่าต้องมีต้องมีคนอยู่ตรงสีม่วงแน่เลย เฮ้ยนั่นไงมันเห็นทางซ้าย
Enemy hit.
โอ้โหโอ้โหแกซีโคตรกากโอ้โหนี่กูยิงกากวะเนี่ย เฮ้ยมันสวน อุ้ย
Taking fire.
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนสวยเพื่อนเออเพื่อนกูมาเพื่อนกูมา เอาแตกแตกให้เพื่อนชุบหน่อยเอาเพื่อนเอ็มมา เฮ้ยเพื่อน
Needed.
โอ้โห โอ้โหเพื่อนไม่เอาสักบาท โอ้โหสิ้นหวังจัด มองอย่างสิ้นหวังตายเองก็ได้ไปไร โอเคเว้ย แค่นี้ก็รู้มือแล้วเออ ได้ทีใครทีมัน โหแม่งสวนกูแตกเลย อ้าวสวยเพื่อนโอ้โหรักเพื่อนเลยอย่างงี้เมื่อกี้ขอโทษเด้อไม่ได้ว่าอะไรทั้งนั้นแหละ เราไม่เคยว่าเพื่อนเลยนะเว้ยเราแม่งชมเพื่อนตลอด น้องๆเพื่อนดีกว่ากลัวกลัวแตกกลัวแตก เฮ้ยใครยิงเพื่อนวะแม่งไม่เท่เลยนะเว้ย เอาปืนมาดิไอ้กาก คุณมีตัวข้างหน้าครับ
Protection barrier up and running. Enemy spotted.
สวยเราเจาะเจาะเกาะเพื่อนขอปืน สวยต้องอย่างนี้ดิ ไหนไหน เดี๋ยวเอาทำอะไรครับพ่อหนุ่ม ล้มไปดีล้มไปดี มีข้างหลัง ทำไรเปิดหัว ไม่มีตัวสไลด์มา อันนั้นแน่พันยาเหรอจ๊ะ ซ้ำด้วย อุ้ยอุ้ยโดนสวน อีกละ เบื่อจริงเลยว่ะเพราะตอนชอบเอ้ยทุยเพื่อนชอบเล่นทีเผลอเนี่ย เฮ้ยหลบหลบจุกจุก เฮ้ยหลบหลบหลบ เฮ้ยเพื่อนเอามันโอ้กูตายอีกแล้ว ไม่เจ๊ง เพื่อนครับชุบหน่อยครับไหนๆก็มีตังค์ละ เอาขอบคุณครับโอ้โห ได้เฉิดอีกละ ตรงไอ้ดอกไม่น่าจะมีคนแน่เลย เสี่ยงดวงหน่อยแล้วกัน เราไหว ผมว่าผมไหวว่ะทุกคน ตัวเดียวสองตัว
Enemy spotted.
เฮ้ยจุกจุก ฟันเจอขวานเฮ้ย อะไร อนาคตโยนแม่งเอ้ย เพื่อนบอกสุดเปลืองตังค์ชิบหายตั้งห้าพัน อ้าวอันนี้ค้างมาแล้วหนึ่ง ดูมาดีกว่ามาแม่งตึง เอาเพื่อนช่วยไปกันสวยครับ เพื่อนเราแม่งรวยจัดอะแม่งน่าจะค่าเยอะแน่เลยเอมมาเนี่ย หาปืนก่อนเลย เราต้องมีประโยชน์หน่อยดิวะ เฮ้ยใครมันยิงเพื่อนเราวะ อย่างนี้ไม่ได้นะ เจ็บ มันจุกมันจุกเพื่อน แม่งจุกเก่งชิบหาย อุ้ยตั้งโลกใครไม่รู้
Up and running.
เจ็บเรียบร้อยล้มไปเด้ เก๋าเหรอมึงผิวเหรอผิวผิว ผิวแน่ โดนลุมสกรรมไปดิ ไปเพื่อนไปกันต่อ ซ้ายขวาดีขวาร้ายซ้ายดี เว้ย
Using a bandage.
ตกใจเสียงปืน ขวาดีกว่า ต้องอย่าไปกลัวดิวะเพื่อน เอาแม่งดิ พระเอกมาแล้ว โอ้ยเสียงปืนเฮ้ยกลัวกลัวกลัว ใส่แม่งเลย ใครกลัวไม่มีหรอก มันขึ้นไปข้างบนกันแล้ว เอาไงใส่ดิ เพื่อนตามนะ เฮ้ยข้างบน เจ็บ เอาลงมาอย่างนี้ก็ดาวดิซ้ำด้วยเอาปืนมาดิเอาปืนมาดิ เอาปืนมาดิเอาปืนมาดิอะไรมาชงมาฉีดยงฉีดยา ไม่ให้ฉีดไม่ให้ฉีด ปืนมันก็กากไม่ได้ต่างจากเราหรอก ไม่ไม่ลงมาลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ล้ม หุยตั้งโล่
Enemy spotted.
ตั้งโล่ผิดทางเพื่อนเอามันมึงจะแอคทำไมล่ะมึงเอามาก่อนสิ วิ่งไปแล้ว โอ้ไม่ทัน มีใครอยู่ไหมเนี่ยเพื่อนเรา สวยมากกูเดอะแบกโอ้โหไม่ค่าสิบสอง เฮียเป็นเรื่องแล้วไง เอาอะไรไปสู้เขาเนี่ย เอาไว้มาเฉิดมาเฉิด เอม่ากับปืนพกของเขาจังหวะนี้เอม่ายิง สวยเอม่าแม่งคมจัด ใครทำดีแล้วก็ชมไว้ก่อนโอ้ยแก้วน้ำหล่น เอม่ายิงร้อยเมตร แตกเยสเอาวะเอาวะ เราไม่ต้องเฉิดละ เฮ้ยชุบหน่อยก็ได้นะเอม่าเพื่อนคนเดียวมันจะดีเหรอ โอ้โหแม่งงกอีก เก่งไปอีก เฮ้ยมาพิวจัด โดนโดนเอม่าไปดิ เอม่ากูพร้อมช่วยนะเพื่อนแค่มึงกดชุบอะ ตังก็มี จะงกทำไมก็ไม่รู้ เอม่า ไอแอมพร้อมช่วยยูเสมอ ภาษาจีนมันพูดยังไงวะ เฮ้ยมาเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ย โอ้โหแม่งเจ็บโจเนม่ากู เอาแหละ ได้เวลานัดเฉิดละ ขวานซิ่ง โดนกู มันต้องโดนมันโดนมันต้องโดนขวานซิ่ง มาลุมมาลุมเอม่า ช่วยยิงไปหนึ่งนัด มาขวานซิ่งเอาล้มหนึ่งไปดิ นี่ไม่โดนขวานโดนฮาคินี่ไงโดนฮาคิอีกหนึ่ง โอ้โห บอกแล้วอย่าให้ลงมาแค่นั้นแหละจบเกมเลย <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลย กูลงมาทำไมเนี่ย ต้องยอมมาต้องยอมมากเขาเขาตึงจริง สิบแปดคิวโอ้โหหักกันเป็นโยชน์เลย สวยไดมอนด์หนึ่งครับแรงอัพ โอเคไว้เจอกันครับทุกคนเจอกันคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ติดตามด้วย เดี๋ยวมีเกมอื่นลงให้ดูแล้วกัน บ๊ายบาย see you again.
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.